อามาร์คจูเนียร์เป็นไงบ้างผลงานของเราเชอรี่เมจิ
ครับก็ feedback ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าที่ดูจากที่ดูจากใน
อ่า
X ก็ยอดก็เพิ่มขึ้นทุกๆอาทิตย์ครับ
คู่เราก็ไม่เบานะนิ่งมาเงียบๆแต่แบบว่าโอ้ย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แฟน คนทำมาจิ้นเยอะมาก
ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วเนาะก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ฝากดูว่าคู่มินกับจิตะจะเป็นยังไงต่อครับผม
เป็นไงฮะเป็นกับติดตามตัวละครของตัวนี้สำหรับเราสองคน
คือตัวละครสองตัวนี้นะครับ คือเนี่ยหลังจากที่ใครที่ได้ดู อี พี หก มาแล้วจะรู้ว่ามันมีการแบบว่าเติบโตและการพัฒนาของความสัมพันธ์ของหลาย ๆ คู่ ตัวมินกับจินตะก็เช่นกันครับ เดี๋ยวเราต้องรอติดตามว่าใน อี พี เจ็ด จนถึง อี พี สุดท้ายคือ อี พี สิบสอง เนี่ยความสัมพันธ์จะพุ่งปรี๊ดเข้าไปถึงขนาดไหนครับผม
ยากไหมในการเล่นบทนี้ระหว่างมินกับจิตะ
อาจิตะก่อนแล้วกันยากไหม
จิตะ
ของผมผมรู้สึกว่าความความความยากไม่ใช่เรื่องการเข้าใจตัวละครแต่เป็นการถ่ายทอดออกมาให้คนดูเข้าใจถึงความรู้สึกของตัวละครมากกว่า คือถ้าสมมติว่าเราเข้าใจมาแล้วแล้วเรารู้วิธีการถ่ายทอดออกมา มันก็จะง่ายขึ้นครับผม
แต่ตัวละครจิตะรู้สึกว่ามันจะโตกว่าเราพอสมควรเหมือนกันตัวละครตัวนี้
นิดนึงผมก็ใกล้จะสามสิบแล้วครับ คือจินตะจินตะก็จินตะคือเพิ่งอายุสามสิบหลังจากอาชีได้แป๊บเดียว
เฮ้ย
ผมก็ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ ก็ใกล้แล้ว
แต่มันมีความเป็นลุงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะตัวละครตัวนี้
ครับ ก็จริงๆแล้วก็คือหยิบ reference มาจากหลายที่ครับ ดูจากแบบว่าทางผู้กำกับพี่เอ็กเองเขาก็แบบว่าเขาก็คอยแนะนำว่าเออต้องทำยังไงต้องเพิ่มความลุงตรงไหนต้องลดตรงไหนบ้างครับ
เอาเอามินบ้างไรเดอร์หล่อกว่านี้หาไม่ได้อีกแล้ว
ก็ <laughs> คือคือมินเนี่ยเป็นเขาเป็นตัวละครที่ energy ค่อนข้างที่จะเยอะมีพลังงาน แล้วก็พลังงานบวกเนี่ยเยอะมาก ก็สิ่งที่ยากของมินก็คือมินเขาจะเป็นเอ่อนัก cover เป็นนักเต้น ก็ส่วนที่ยากก็จะเป็นเราจะต้องฝึกการเต้นรวมถึงการขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าผมเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นก็ต้องมีการไปฝึกซ้อมแล้วก็มาถ่ายทำครับผมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ไกลตัว
ไกลตัวบทตัวนี้ไกลตัวเราบ้างพอสมควร
จริงๆถามว่าเครียดไหมถ้าเกิดในในเรื่องเต้นเนี่ยไม่ไม่เครียดนะครับเพราะว่าแบบเรามีเวลาฝึกซ้อมทั้งเอ่อทั้งผมคนเดียวแล้วก็รวมถึงซิงด้วยเพราะว่าซิงก็ในในเรื่องก็เป็นเรื่องเป็นเพื่อนกันแล้วก็ต้องซ้อมเต้นด้วยกันก็มีเวลาอยู่พอสมควรครับก็เลยไม่ได้เครียดตอนแรกก็แอบกังวลแต่ว่าพอเราแบบได้ฝึกซ้อมแล้วก็ถ่ายทำออกมาก็ทุกอย่างก็โอเคดี
อย่าง อี พี ล่าสุดที่ได้ดูกัน ก็ดราม่าน้ำตาแตกไปเหมือนกันสำหรับน้องมิน
คือน้องมินกับกับกับล็อก
กับกับ
ก็จริงๆเป็นเป็นซีนที่เป็นซีนอารมณ์อะครับตอนถ่ายทำก็ผมทั้งผมทั้งซิงซิงคณิตก็ตั้งใจถ่ายทำออกมาก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นเป็นซีนอารมณ์แหละ
ทีนี้เราก็ยากไปสำหรับสำหรับ
ถามว่ายากไหมจริงๆผมว่ามัน ต้องบอกว่าใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบมันมีความเหนื่อยแต่เราก็ตั้งใจที่จะ เอาออกมาให้มันดีอะ
แต่ปกติตัวละครจะเป็นตัวละครที่สดใสมากเลยนะแล้วพอมาต้องเปลี่ยนสวิตช์มาเป็น
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวละครที่แบบ ก็ยากนะเพราะว่าถึงถึงเราจะเป็นคนถึงเราจะอยู่ในมูดที่เศร้าแต่เราก็ต้องเป็นเป็นคนสดใสที่เศร้านึกออกไหมครับเราก็ต้องแบบ
ดราม่าเนี่ย
เออเราต้องเราต้องเป็นมินอยู่อย่างเงี้ยครับ
จินตะเป็นเป็นให้กำลังใจที่ดีเลยนะ
ตอบตอบดีๆนะตอบดีๆ
อ่าตอนดีนะตอนดีนะ
<laughs> ตอบดี
เขาให้กำลังใจดีมากแล้วก็ตอนถ่ายทำเนี่ยเขาสื่ออารมณ์ผ่านทางสายตาหรือว่าการสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างดีก็เหมือนจูนกันไม่ยากครับมันก็แบบทำให้ อารมณ์เราไปได้ต่อ
แต่เราสองคนมีกระแสชื่นชมมากเลยนะในการรับส่ง อารมณ์ตัวละครกันสองคน
ครับ
ความรู้สึกนี้เป็นไงบ้างจากกระแสชื่นชมที่มีแต่เราสองคน
ครับ จริงๆแล้วคือมากกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าพอจบทุกๆ อี พี เนี่ยนะก็จะเข้าไปนั่งดูว่าใน X คือเขาพูดถึงตัวละครเรายังไงบ้าง ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามตัวจินตะแล้วก็ตัวมินด้วยหมอไม่คิดว่าแบบว่าจะเป็นตัวที่สามารถสร้างสีสันให้กับคนดูได้ขนาดนี้ ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆครับผม
เต้กับนิวเป็นไงบ้างกับ
โอ้โห
พูดแล้วพูดแล้วเป็นไงบ้างให้นินทาให้นินทาคู่นั้นหน่อย
ต้องต้อง อยากให้พูดแบบไหนดีกว่า
พูดพูด ชื่นชมชื่นชม
ความ ความจริงก็คือความจริงก็คือจริงๆแล้ว แบบว่าถ้าสมมติได้ดู อี พี ล่าสุดก็จะรู้ว่า มีหลายหลายฉากมากที่พี่เตกับพี่พี่นิวเนี่ยเขาต้องแสดงด้วยกันแล้วก็ใช้อารมณ์เยอะมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าใน part ที่เป็น part โรแมนติกเนี่ยพวกเขาสองคนทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าใน part ที่เป็นดราม่าหนักๆมากๆเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆครับ แล้วก็ใน อี พี ล่าสุดสามารถแสดงถึงศักยภาพของการแสดงของทั้งสองคนได้แบบว่าก้าวกระโดดว่าเขาโตมาแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างดีมากๆเหมือนกันครับ
แต่เราก็ไม่เบานะในการรับบทเป็นเพื่อนของ เออ
ก็เขาบอกแล้วว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนมาแรงแค่ไหน ถ้าสมมติว่าพี่นิวมาแรงแค่ไหน จูก็ต้อง
ไปดู
แบบคอยรับมือให้ได้เหมือนกันครับผม
อี พี หก
เหลืออีกหก
เลยอีกหก อี พี ครับ
เราได้ครึ่งทางแล้ว
ไม่ใช่
เออต้องให้เขาต้องรอดูให้ได้อะไรเงี้ย
จริงจริงๆสำหรับผมผมว่าแต่ละ อี พี มันจะมีซีนที่ไม่ไม่ควรพลาดอยู่แล้วครับแต่ละ อี พี จะมีซีนสำคัญสำคัญของมันอยู่อยู่ในตัว
คู่คู่เราใช่ไหมครับ
เออ
คู่เราเนี่ยจินตามินเนี่ย มาแน่นอนช่วงแปดเก้า
โอ้
เดี๋ยวรอรอดูเลย
เอออ่าเออเดี๋ยวเลย
รอดู
เหมือนครึ่งหลังเนี่ยมินกับจินตะก็จะมีเรื่องราวออกมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะก็ รอดูแล้วกันครับ
ทั้งจิกหมอนทั้งแบบว่าฮากิ้งนี่คือมีครบแน่นอนครับผม
ก็คือถ้าใครลองเรื่องนี้ก็คือซื้อหมอนหมอนเผื่อไว้เลย
ซื้อหมอนเผื่อไว้เลย แล้วก็ซื้อแบบว่าที่นวดกรามไว้ด้วยเพราะอาจจะกรามค้างได้
ตลก
เดี๋ยวฝากเลยครับฝากผลงานที่เหลือติดตามกันได้เลย
ครับผม ครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามเรื่อง Cherry Magic นะครับ สามสิบ ยังซิงนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผม
ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางวิวเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ